คือวิดีโอเนี้ยเราอยากทำเป็นความทรงจำของเราเองว่า ครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็เคยได้เป็นประธานสโมเคย นั่งอยู่ที่โต๊ะประจำตำแหน่งเคยแบบอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมห้องหนึ่งที่เราใช้ชีวิตกันมา นานมาก เป็นปี แล้วก็ เราอยากซึมซับบรรยากาศนี้ผ่านวิดีโอนี้อีกครั้งหนึ่งเมื่อเราได้กลับมาดูวิดีโอนี้ สวัสดีทุกคน ก็ ตรงนี้ เป็นโต๊ะของเราเนาะ วันที่ สิบห้า มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยตอนนั้นก็เป็นปีสามเป็นแคนดิเดตทุกคนก็ส่งชื่อกันมาก็โหวตกันมาแล้วก็มีชื่อเรานั้นก็ดีใจเพราะว่าถามเพื่อนได้เลยว่าแม็กอยากเป็นประธานไหมตอบเลยว่าอยากเป็นมากๆณตอนนั้นเนาะมันก็แบบ มี passion อะเมื่อเราได้ดีเบตกับคนอื่นๆทั้งอีกเพื่อนอีกเก้าคนเนี่ยเราก็คิดว่าตอนนั้นเราก็ตอบคำถามได้ดีมากในระดับหนึ่งเพราะว่าปกติเนี่ยแม็กเป็นคนที่ตอบคำถามไม่ดีเวลาประกวดอะไรแบบต่างๆดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำให้ทุกคนเห็นในตัวเราเนี่ยเราเชื่อว่าคือความจริงใจ passion ที่เราเนี่ยอยากเป็นมากๆเอ่อคะแนนตอนนั้นเนี่ยก็เป็นสี่สิบ แบบนำไปเลยอ่ะขอบคุณทุกคนจริงๆที่ให้โอกาสเราในวันนั้นจนมา ได้ ดำรงตำแหน่งในวันนี้ <laughs> ก็หลังจากวันที่สิบห้ามีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยก็ไม่ได้หยุดอีกเลย ไม่ได้หยุดในการทำงานในการทำกิจกรรมอีกเลยเราไม่เคยคิดว่าเป็นประธานเนี่ยมันจะหนักขนาดนี้แต่ว่าด้วยด้วยสถานการณ์ด้วยอะไรแบบนี้เนี่ยทำให้แบบคนเขาก็ไม่มากันหรอกเราก็เข้าใจในสถานการณ์เราเริ่มแรกด้วยเพาะครูเพาะครูเนี่ยเป็นกิจกรรมที่แบบเรารับตำรับตำแหน่งใหม่ๆแล้วเพาะครูเนี่ยเป็นรอยต่อระหว่างรุ่นพี่ไปกับรุ่นเรามารับมือต่อจากพี่ไปอีกทีนึงอ่ะซึ่งมันหนักมากๆสำหรับคนที่แบบเพิ่งได้รับตำแหน่งใหม่ๆอืมซึ่งเราก็เคยคิดว่าแบบ หรือว่าเราไม่เหมาะสำหรับการแบบ เป็นหัวหน้าคนวะอะไรแบบเนี้ย เพราะว่า ตลอดการทำกิจกรรมเพาะครูเนี่ยเรารู้สึกว่ามันคือเราอ่ะจะต้องหนึ่งนัดคนอื่นในการประชุมอ่ะโอเคนัดอ่ะไม่เป็นไร สองเราจะต้องพูดมอบหมายงาน สั่งงานอะไรแบบเนี้ยสามเราจะต้อง ห้ามเกรงใจคน และปฏิเสธคนให้เป็นนี่คือมันคือสิ่งที่ตรงข้ามกับเรามากมากๆเลยอ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่อ่ะถ้าเราต้องไปสั่งคนอื่นอ่ะส่วนใหญ่ทำเองมากกว่าสองคือเราปฏิเสธคนไม่เป็นเราแบบเกรงใจคนมากๆซึ่งณตอนนั้นเราก็คิดว่าแบบเออถ้าจะออกถ้าจะอะไรแบบนี้มันจะต้องทำยังไงเหรอว่าก็ขอบคุณทีม support ทุกคนเพื่อนๆทุกคนน้องๆทุกคนที่ทำให้ประธานของเราในตอนนั้นอ่ะมันรู้สึกว่าโอเคเราสามารถผ่านมันมาได้ทำค่ายหนึ่งจบได้อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ภูมิใจมากๆสำหรับค่ายนี้ที่แบบเป็นผลงาน masterpiece ในชีวิตนี้เลยว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราเคยทำงานนี้สำเร็จนะแล้วงานนี้เนี่ยเป็นที่ภูมิใจเป็นที่ประทับใจของคนอื่นด้วยแล้วก็งานนั้นอะเสร็จต้นเดือนเมษาหลังจากต้นเดือนเมษาเนี่ยแม่ก็ไม่ได้หยุดอีกเลยเพราะว่าต้องมาช่วยงานงานอาจารย์ตุ้ยก็มาทำความรู้จักกันในบอร์ดบอร์ดในเพื่อนๆปีสี่ด้วยกันแล้วก็เกิดความทรงจำต่างๆมากมายจนกระทั่งเปิดเทอมเราก็เริ่มโครงการโครงการหนึ่งที่มีชื่อว่าโครงการสัมพันธ์สรรสร้างเรือจ้างลำใหม่ก็คือการรับน้องในรูปแบบของวิดีโอ เราก็ต้องถ่ายซีรีส์อันเนี้ยต้องขอบคุณแบบเทคโนจริงๆที่แบบฝ่ายโสตที่มาช่วยกันทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นโอ้ยอมใจมากๆแบบเราไม่เคยคิดว่าการถ่ายหนังหนึ่งเรื่องเนี่ยมันจะแบบรายละเอียดยิบย่อยขนาดเนี้ยมันเหนื่อยมากๆเราเข้าใจสำหรับโครงการนี้เนี่ยไม่ได้เหนื่อยเพราะว่ามันมีความสนุกเข้ามากลบตลอดเวลาต่อไปเนี่ยหลังจากจบโครงการรับน้องมาเนี่ยเราก็มีการแบบแบบเว้นช่วงไปนานมากๆสำหรับการ จะเริ่มโครงการใหม่อีกโครงการนึงเนี่ยมากจนจบเทอมหนึ่ง แต่ในระยะเวลาในการเว้นช่วงนี้ก็จะมีแบบงานประถมนิเทศบ้างงานไหว้ครูบ้างงานวันครูงานแบบเกษียณต่างๆมากมายที่แบบยิบย่อยของคณะแล้วก็ได้ไปช่วยงานที่เป็นขององค์กรต่างๆแล้วก็ได้ออกงานบ้างก็ขอบคุณทุกๆองค์กรขอบคุณคณะศึกษาศาสตร์ที่ให้โอกาสพวกเราในการหาประสบการณ์ในการทำงานต่อไปเนี่ยก็จะเป็นโครงการ Good Health Good Life Good by Year เนาะก็เป็นโครงการที่เราคิดเอาไว้ว่าเราอ่ะอยากทำโครงการที่มันเกี่ยวกับวันสำคัญซึ่งก็มันก็ไปตรงกับวันคริสต์มาสพอดีแล้วก็เอาคริสต์มาสเนี่ยไป ผนวกกับการที่เราอยากใช้เงินงบประมาณของกีฬาด้วยแล้วก็ไปเป็นกิจกรรมที่มันเกี่ยวกับการส่งท้ายปีเก่าด้วยแล้วก็การออกกำลังกายด้วยก็ได้เสื้อตัวนี้ออกมาเสื้อตัวนี้เนี่ยออกแบบแค่หนึ่งวันกว่าๆก็ขอบคุณโอมด้วยที่แบบรับงานด่วนตลอดมีน้องๆสโมเริ่มเข้ามาทำงานกันช่วยกันจัดสถานที่ช่วยกันเป็นฝ่ายต่างๆรันคิวต่างๆโครงการนี้เริ่มพร้อมกับโครงการศึกษาสัมพันธ์ซึ่งจริงๆเนี่ยจะมีโครงการศึกษาสัมพันธ์เรียบร้อยแล้วมีผรช.เรียบร้อยแล้วมี การคิดกระบวนการต่างๆเริ่มขึ้นแล้วแต่เมื่อมันเป็นกระบวนการที่ทำยากมากๆอย่างนั้นเนี่ยก็ ขอยุบไว้ก่อนเนาะแล้วก็จากนั้นก็จะมีเฟรชชี่ที่แบบ เริ่มต้นเขียนโครงการเสร็จต่างๆเซ็นครบเอกสารทุกอย่าง แล้วก็มีการส่งโครงการไปถึงกองกิจเรียบร้อยแล้วเป็นโครงการที่เสียใจมากๆโครงการหนึ่งว่าทำไมถึงเราไม่ได้จัดเนาะ จนมาถึงโครงการสุดท้ายของการดำรงตำแหน่งของเราเนาะก็เป็นโครงการศึกษาอาทรแล้วก็แบบหาผรช.ที่เป็นปีสี่ไม่ได้เลยจริงๆว่าแบบใครจะว่างมาทำโครงการให้เราบ้างใครจะมาอินสำหรับการทำโครงการสำหรับการทำสโมแบบ จริงๆจังๆบ้างก็ไม่พ้นเพื่อนสนิทของเราก็คือเป้เนาะแล้วก็ให้เป้เนี่ยไปหาน้องผรช.มาศึกษาอาทรก็ออกมาเป็นผลงานที่ดีมากๆโครงการหนึ่งเลยเนาะผ่านไปแล้วสำหรับการรีวิวโครงการทั้งสามโครงการที่ได้ทำจริงๆได้ลงนามเซ็นจริงๆในฐานะประธานสโมก็มีค่ายเพาะครูอีกหนึ่งค่ายโครงการที่ถูกยุบไปสองโครงการคือเรามาด้วยคำว่า passion อะ ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้อะเราคิดว่ามันดีที่สุดแล้วถึงแม้จะมีแบบโครงการถูกยุบไปบ้าง แบบ มันทำไม่ได้บ้างอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเราคิดว่าตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา เราแบบ เต็มที่ที่สุดแล้วถึงแม้บางครั้งเนี่ย เราต้อง เราต้อง เดินคนเดียวบ้าง เราต้องอยู่คนเดียวบ้างแบบเนี้ย แต่ว่า เราก็ดีใจที่แบบเราสู้ มาตลอด ตอนแรกเรามาด้วยใจใช่ไหม แต่ว่าพอมัน ไม่เหลือใครหรือว่าคนน้อยเนี่ย เราก็รู้สึกว่า ไม่รู้จะทำไปทำไม เราก็อยากพักเหมือนคนอื่นบ้าง อะไรแบบเนี้ย เรา ยอมเสียสละเวลาตัวเองแบบทำไมเราถึงต้องทำอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าตอนนี้มันก็ครบหนึ่งปีแล้วก็แบบไม่อยากไปหาเหตุผลมันแล้ว แล้วก็เราไม่ คิดว่า ตัวเองเนี่ยจะแข็งแกร่งจนถึง วันสุดท้าย ที่เราจะ ยุติ การดำรงตำแหน่งก็เสร็จสิ้นวาระ เรียบร้อย เราขอบคุณอาจารย์ตุ้ยอาจารย์แบบรับฟังเหตุผลแล้วก็เข้าใจแล้วก็ช่วยเหลือทุกอย่างที่เราขอ ขอบคุณเพื่อนๆที่ support แล้วก็ช่วยเหลือให้กำลังใจกันให้ความสำคัญให้ทุกอย่างที่ให้ได้ มอบมิตรภาพสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันอะไรแบบเนี้ยขอบคุณน้องๆที่ไม่เคยทิ้งพี่ไปไหนเลยเราแบบยิ้มเราหัวเราะกันตลอด ขอบคุณ เพื่อนๆที่ไม่ได้เป็นสโมด้วยที่แบบ เข้าใจเราว่าเออเราทำงานอะไรแบบเนี้ย บางครั้งเนี่ยเราต้องปฏิเสธเพื่อนเพื่อมาทำงานสโม เราก็ รู้สึกผิด แล้วก็ขอบคุณตัวเอง ที่แบบ อดทนมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ จนแบบเสร็จสิ้น ขอบคุณทุกคน จากใจจริงๆหลังจากนี้เนี่ยก็เป็น
สำหรับ
เส้นทางการฝึกสอน ขอให้น้องๆเนี่ยสู้ๆสำหรับทุกๆปัญหา คนอ่อนแออย่างเราเนี่ยทำได้เราก็เลยเชื่อว่าน้องๆเนี่ยก็จะทำได้เหมือนเราเหมือนกัน ถ้ามันเจอแบบจุดที่เราไม่อยากทำแล้วเนี่ย เราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยหยุดพักแล้วก็ ไปต่อกับมันเราไม่อยากให้ทุกคนล้มเลิกแล้วก็มีอะไรเนี่ย ก็จะช่วยก็จะ ให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำเสมอสัญญาว่าเราจะไม่ทิ้งน้องไปไหนจะกลับมาหาเราขอฝากบ้านหลังนี้ไว้ด้วยว่าแบบดูแล ให้ดีกว่าเราก็พยายาม อยู่กันเยอะๆนะ รักทุกคนเลยที่ดูคลิปนี้จบ ขอบคุณทุกคนที่ ทนดูจบนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ ครั้งหนึ่งเนี่ยเราเคยมี ข้อความข้อความหนึ่งที่เราเขียนเอาไว้ สองห้าหกสี่ เราเป็นพี่สโม จำได้ว่าที่เราสัมภาษณ์อนุสโมเนี่ย เรามีหนึ่งคำตอบที่เราจำฝังใจเอาไว้เลยว่าถ้าให้สัตว์ตัวหนึ่งที่เข้ามาเป็นเจ้าป่าเนี่ยให้สัตว์อะไร เราก็ตอบโดยที่ไม่ลังเลใจเลยคือเราจะให้ หมาเนี่ยเข้ามาเป็นเจ้าป่าเพราะว่าเราอยากให้โอกาสสัตว์ตัวที่ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นเจ้าป่าได้เนี่ยเข้ามา เป็นเพราะเราก็ไม่รู้เลยว่าหมาตัวนั้นเนี่ยจะเป็นได้ดีหรือไม่ดีแต่เราเชื่อว่าหมาตัวนั้นนะจะได้เกิดการพัฒนาตัวเองว่าเป็นเจ้าป่าได้ดีที่สุด ในแบบฉบับของหมาตัวนั้นเอง
ต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ แม็ก ณัฐพัฒน์ ภัทรชนครับ ประธานสโมสรนิสิตคณะศึกษาศาสตร์ครับ
สองห้าหกสี่ เราเป็นพี่สโม